ผมจะมาเอาอันที่เก่าที่สุดของทุกคนกันนะครับ คือ ถ้าใครจะให้ผมไปเช็คว่าแบบ <coughs> อะไรนะ ก็คือคลิปเก่าๆของแทบจะทุกคน คือคลิปอะไร มา เริ่มจากคลิปแรกของคุณ The Dark King ก็เห็นก็เก่านะ แต่เก่าไม่เท่าผมนะ ผมเก่ากว่านี้นะ รุ่น Free Fire ผมเก่ากว่านี้ รุ่น Free Fire อันนี้ผมเก่ากว่านี้ โอ้โห หน้าต่างที่คุ้นเคย เห็นแล้วกูก็คิดถึงนะสมัยนั้นอะ สมัยนั้นผมใช้ไออดัมมาแหละ เออ จำได้เลย โอ้ย สัตว์นี่เลย Free Fire ยุคแรกๆ ให้ที่ผม ใช่หรอก กูว่าแล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้ว กูว่าใช่แล้ว ไม่ คือกูเห็นสโมซีวิซีน่าน่ะ กูจำได้เลย ไอ้นั้นคือ Free Fire สมัยเมื่อก่อนที่ผมเพิ่งเริ่มเล่น กี่ปีวะ สัตว์มึงตำนานจัดเลยพี่วันนี้ เหมือนกับเริ่มเล่นก่อนผมไปได้สักนิดนึงแล้วนะ กระตุกว่า 3 ปีที่แล้ว โอ้โห เข้าได้ ก็จะไม่ถามมากเลยนะ Free Fire พี่เขาสมัยเมื่อก่อนนะ ก็น่าจะคุ้นชินมากนะครับ ถ้าใครผ่านสมัยเมื่อก่อนมานะก็จะรู้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่ แป๊บ แป๊บ พี่ แป๊บ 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 พี่ทำอะไรลงไปอะฮะ เดี๋ยวพี่ พี่ พี่ ข้างหลังพี่ ตั้งไอวอลดิ พี่ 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 ถ้าพี่วิ่งได้นะคือ พี่ พี่ ตั้งไอวอลดิ พี่ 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 วิ่งเร็วไป วิ่งเร็วเข้า ตั้งไอวอล พี่ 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 ตั้งไอวอลดิ พี่ พี่ เฮ้ย เยกไอด้วย โอ้โห พี่ครับ เมื่อกี้ พี่ครับ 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 พี่ไม่ต้องกดย้ำก็ได้ครับ พี่กดรัวๆ พี่กดค้างก็ได้ครับ นี่พี่ครับ คือเหมือนพี่เขาเนี่ย เล่นกาก ขอโทษนะครับที่ต้องพูดแบบนี้ คือเล่นกากเลยนะ ไม่มีใครตึงนะ ช่วงแรกๆ ของ Free Fire นะ ไม่มีใครตึง นอกจากท่านจะสร้างรหัสใหม่ อันนี้คือตึง โอ้โห แล้วก็วางไอวอล เออ ทำเหมือนกูเป๊ะเลย ทำเหมือนกูเป๊ะเลย พอกูรู้สึกไม่ปลอดภัยปุ๊บ กูวางหน้าหลัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนมันสองเหรอวะ กูจำไม่ได้ หลังจากรหัสโดนแบนไปนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะ พี่ไม่น่ารอดนะพี่ ครับ Thank you นะครับ เอ้ย ปี้ ปี้ อย่าปึ้ง ปี้ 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 อย่าบุกนะปี้ ปี้ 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 ใจเย็นๆ นะปี้ ไม่งั้นพี่อาจจะกลายเป็นศพ หรือเขาอาจจะกลายเป็นศพก็ได้นะ แต่ผมมีโอกาสพี่จะกลายเป็นศพมากกว่า เพราะมันมีตัวข้างหลังพี่อะ เออ Oh my God, look at this. กูดูอะไรอยู่เนี่ย กูดูคลิป Free Fire เหรอเนี่ย คลิป Free Fire จริงบ่นี่ ผมจำได้นะ ผู้คนสมัยก่อนเขาเล่นแบบงัดงงงัดหัว บางคนก็ปืนลงปืนรัว แม่งรัวชิบหาย กูแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ เอา เดี๋ยวเราไปต่อคนที่สองของพี่มิสเตอร์พรามสเปตอน กดดูความโง่ของพี่เขาอีกนิดนึง ยิง ไม่ตั้งไอวอลปิดข้างหลัง ยอดเยี่ยม เออ เดี๋ยวเมื่อกี้มันแอคเหรอ พี่ พี่ เดี๋ยวจัดการได้ไหม แต่อีกนิดเดียวแล้ว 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 โอเค จบแล้วครับทุกคน เอาละ คนต่อไปพี่มิสเตอร์พรามนะครับ ครับ ก็ของพี่มิสเตอร์พรามก็ได้ดูไปแล้วนะ ก็ดูแล้ว ดูแล้ว กูดูไม่จบด้วย เออ พอถึง เออ ก็แปลกๆ อะ พี่น่าจะวิ่งรออะไร โอ้ ขนาดคลิปแรกของพี่เขาก็ยังเป็นพันคนแล้วอ่ะ เออ จะตามไปทุกที่อ่ะ ผีหลอกวิญญาณลง ผีหลอกวิญญาณหลอน วิ่งดิ รออะไรอ่ะ ก็คลิปนี้สั้นนะครับ ก็สั้นโคตรๆ เราสามารถ โอเค โอเค ไป พี่ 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 ตาย ตาย พี่ วิ่ง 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 ไม่ได้ยินเสียงพูดนะ เฮ้ย มีที่เปิดหน้าอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าใคร โอเค เรียบร้อย พี่ตายแล้ว จริงมันมีพาร์ท 2 ด้วยนะ มี EP 2 ด้วยที่เกี่ยวกับมาล้างแค้น คือพี่เขาเสียเปรียบอย่างมากนะครับ ก็ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์แบบเซตโดดี ดงดงดงดีๆ อะไรเนี่ย ก็เราไม่สามารถชนะวอร์เดนได้เลยนะ แล้วอันนี้คืออะไร ถ้าแบบไม่มีเนเธอร์ลงเนเธอร์ไลท์อะไรเนี่ย แล้วก็ถ้าต่อบล็อกสูงๆ เนี่ย อาจจะโดนวอร์เดนแม่งเกิดขึ้นจากพลังใบก็ได้ ก็ไม่น่ารอดนะ ไม่รอดครับ ดูแล้วกูไม่รอดแน่นอน เฮ้ย ต่อไป คนต่อไปใครดีปะ
ใช่แล้วเพื่อน ขอจุจุจุ ขอเกย์หน่อยได้ไหม
เอ้ย ต่อไปคนนะ ต่อไปคนหนึ่ง ก็ ถ้าไม่ค่อยได้เห็นก็เสียใจด้วยครับ ก็คนนี้อยู่ไหนแล้ววะ ไม่ค่อยได้พิมพ์แล้วนะครับ ก็หาช่องเขาก็ไม่เจอ หาช่องก็ไม่เจอ กูจะหาเชี่ยอะไรเจอบ้างเนี่ย ไอ้สัตว์ชีวิตนี้ สม ไม่ใช่ มันเป็น Q&A ครั้งก่อนใช่ไหม Q&A ครั้งที่ก่อนใช่ไหม Q&A Q เอ้ย Q เอ้ย Q เอ้ย Q นี่เจอแล้ว เจ ดีแมนเหรอวะ จีแมน ไม่ได้เห็นลงคลิปนานนะ ก็แอปอะไรวะน่ะ กูไม่แลแม่งไอ้
ไปอาบน้ำ